ดูนี้ก่อน
รอยี่สิบคิวเลย
เหลืองดีจัง นะครับ โอเค สามโลพี่
ค่ะ
ตรงนี้สวยกว่า เดี๋ยวนะ สองเก้าหกนะสามแปด ก็สอง สองร้อยยี่สิบบาท ทุเรียนนี่เป็นเป็นเป็นคาร์โบไฮเดรตหรืออะไรครับคุณหมอ
มันไม่เป็นอะไรทั้งนั้นมันดีกินแล้วไม่เป็นไร
ใช่ไหม ไม่ใช่สารอาหารสารอาหารคืออะไร
ไขมันดี
สารอาหารมันคืออะไรครับ แบบโปรตีนหรือว่าอะไร
สารอาหารแน่น
แป้ง
มันต้องมีแป้งอยู่แล้ว
ไขมันดีไขมันดี
ไขมันบี
ไขมันดี
เออมีคุณหมอเป็นลูกค้าถามได้นะ
<laughs> ไขมันดีด้วย
คอเลสเตอรอลศูนย์เปอร์เซ็นต์
ไม่
แต่น้ำตาลนี่เต็มเลย
น้ำตาลมีไหมหมอ มี
กินได้นิดหน่อยมันเป็นเบาหวาน
นิดหน่อยนั่นแหละกุ๊กไก่
นิดหน่อย วันละพูสองพู ทุเรียนจ้าทุเรียน
แนะนำให้กินเยอะได้นะครับ สำหรับคนเป็นเบาหวานนะทุเรียนออก
กินไม่รู้รสชาติอะไรเลยนะ
สวยงามครับหวานหอม ต่อไปก็ของ จ้า จ้า สวย ฮะ สวยครับ โอเคโอเค ออกมาดูไหม ผู้เดียวพอไหมคะ สามโลสอง
สามโลสองเจ็ดร้อยสี่บาทครับ อันนี้ทำยังไงแกะด้วย
เดี๋ยวแกะเป็นชิ้นใช่ไหมครับ ฮะ สองโลแปดขีดกลางด้วยผ่าล้างด้วยอันนี้ก็ผ่าล้างไหม
สองโลแปดกับสองโลสาม
ขอบคุณครับคุณพี่ คุณหมอขอบคุณครับ อันนี้จะหามหน่อยใช่ไหมกินวันไหน อันนี้กินวันนี้เลย อันนี้ก็พรุ่งนี้ไหม มันติดแข็งอยู่นะ เอาไหมเอาดูไหม
อันนี้สองแปด
ได้ครับ ได้ สามสอง
สามสองเข้าไป
ไป
อือหือดูเนื้อ อืมขอโชว์กล้องหน่อยนึงนี่อืม อืม
สามโลสองสอง
อืม
เจ็ดร้อยสี่บาท เรียนไหมครับ ครับผมรอสักครู่นะครับ
ต่างจังหวัดยังไม่จัดส่งเลยค่ะ ประมาณกลางเดือนพฤษภาค่ะ
ของพี่กรอบนอกใช่ไหมครับ
อือหือเนื้อ
สองร้อยยี่สิบบาทครับ
เตรียมรอเลยนะครับ ต่างจังหวัดนะครับสำหรับใครที่สนใจทุเรียนร้านเฮียรักนะครับ เดี๋ยว เปิดรับออเดอร์ตอนนี้เลยครับ เริ่มส่งก็หลังจากปีไอ <laughs> ปีใหม่หลังจากวันแรงงานครับเดือนหน้านะ ครับ สนใจรายละเอียดก็ อ่า เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ ที่ description นะครับ คอมเมนต์แรกเลย นะครับ สั่งได้นะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ ที่ขึ้นอยู่ ตรงใต้คลิปด้วยครับนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นกล่องส่งให้ต่างจังหวัดเลยครับ โอ้ ดูครับ โอ้
อันเย็บลูกนี้ไว้หน่อย
ของพี่เอาแบบไหนจ้าพี่
กรอบนอกนุ่มในเนาะเอากรอบนอกนุ่มในเฮีย
กี่ลูกครับ
ลูกนึงกินได้แล้วอีกลูกกินพรุ่งนี้ อีกลูกกินพรุ่งนี้กี่แต่ว่าลูกที่จะกินวันนี้บอกให้หนูเลย
มาปางดูพรุ่งนี้ข้างล่างให้พี่ที่สวย
พรุ่งนี้เมื่อกี้ไงลงเมื่อกี้ กลมๆใหญ่ๆเลย
นี่ลูกนี้พี่พรุ่งนี้
อ๋อใช่นั่นแหละ สวยเลยลูกนั้น
สวยมากเลย
กลมๆใหญ่ๆเนื้อกินพรุ่งนี้เลย
โอ้เอาแบบใหญ่ๆเลย
อันนี้สวยมาก เนื้อสวยด้วยเหลืองเลย
เนื้อเหลืองอลามเลยลูกนะ
ฟูสวยเลยอะลูกนั้นอะ
วันนี้โลเท่าไหร่นะ
สองร้อยยี่สิบบาทครับ ทุเรียนไหมครับ
ร้านอยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ซอยจะอยู่ตรงข้ามกับวัดบางเพ็งใต้ตลาดน้ำขวัญเรียมครับ พิมพ์ใน Google ครับ เอ่อ รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับ ร้านทุเรียนเฮียรักษ์นะครับ
กี่บาทลูก ห้าเจ็ดสอง
สองลูกนะ
ห้าร้อยเจ็ดสิบสองจ้ะ
เป็นโอนจ่ายนะคะ
จ้า
นะครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ ช่วยกันแชร์ไลฟ์หน่อยนะครับ แล้วก็
สแกนก็ได้นะพี่
เอาแล้วใช่ไหมพี่พรุ่งนี้เอาแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูข้างบนเลยไง อันนี้กินพรุ่งนี้
เออกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วกดใจให้ด้วยจ้า
แต่กรีดให้หนูด้วยแล้วกัน เอากินวันนี้ด้วยลูกหนึ่งเฮีย
เนี่ยบอกไปดีกว่า เดี๋ยวลง
เดี๋ยวของ
ห้าร้อยเท่าไหร่นะคะ